แหมทรงนี้มันได้เว้ย ทรงมันได้ทรงมันได้ อย่างสวยอ่ะ เฮ้ย
ตอบแทนคอยแน่นาบอคือแม่ก็อย่าสิยิงหลายเน็ตหมดหรือบ่สบายแบตเสื่อมหรือ Wi-Fi มีปัญหา หรืออ้ายบ่รอคือจังณเดชน์หรือปฏิเสธ
สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีชาว YouTube ทุกๆท่านนะครับสำหรับคลิปนี้พามาอยู่กับ อ่า Hino Victor ห้าร้อย นะครับตัวนี้เป็นได้ถามน้ากันแล้วมันเป็นอ่าเครื่องสามสี่สี่นะครับ มันเป็นสองคานหน้านะเดี๋ยวพามาดูด้านหน้าอีกรอบนึงผมขอดูด้านข้างก่อน เอาให้มันเต็มนะ จอดกินก๋วยเตี๋ยวนะครับพอดี อ่า จอดกินก๋วยเตี๋ยว นะร้านก๋วยเตี๋ยวตรงนี้นะ อ่านครสวรรค์ผมออกมาจากตากฟ้านะครับมาเจอแกก็เลยขอแกถ่ายสักหน่อยนะครับ หน้าด้านไว้ก่อนนะครับขอถ่ายเพื่อเพื่อนๆอ่าชาว YouTube ได้รับชมกันเนาะก็ต้องหน้าด้านไว้ก่อน ตัวนี้เป็น Hino Victor ห้าร้อย นะครับเป็นเครื่องสามสี่สี่ สองคานหน้าสองคานหน้าก็คือล้อเลี้ยวอ่ะเนี่ยเขาเรียกหนึ่งคานอันนี้สองคานก็คือล้อล้อเลี้ยวมันมี สี่ตัวเนี่ยเขาเรียกว่าสองคานหน้านะครับ อ่าส่วนหัวก็จะเป็นสีชมพูนะเป็นรถรับจ้างไม่ประจำทางนะครับ เดี๋ยวผมดูรอบๆก่อนเนี่ยสติ๊กเกอร์เขาเขียนรถรับจ้างไม่ไม่ประจำทางตัวนี้เป็นรหัส เอฟ เอ็ม หนึ่ง เอ Euro สามเหรอ ไอตัวเนี้ย อยากได้อยู่เหมือนกันนะก็คือถ้าที่ผมถามมานะ มันเป็นความสวยงามด้วยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งพลาสติกตรงเนี้ยเขาออกแบบมาให้มันบางให้มันบางเวลายางลงยางระเบิดมาเงี้ย อ่ามันจะได้ไม่เสียหายมากนะครับ แต่ส่วนมากคนอ่ารถบ้านเราก็จะมาทำอ่าแปะแผ่นพวกเนี้ย เขาเรียกอะไรนะใครรู้ช่วยคอมเมนต์หน่อย อ่าดุมเป็น อ่าประมาณนี้ แล้วก็กระทะนี่เป็นชุบนะ ฮีโน่ก็จะเป็นสิบล้อไอ้สิบสิบ อ่าตัวนี้มันเป็นวิกเตอร์เนาะมันเป็นตัวใหม่มันเป็นสิบน็อตอยู่แล้ว มันเป็นสิบน็อตหมดเลย ในถังน้ำมันนะครับถังน้ำมันย้ายไปไว้ด้านบนนะ มันเป็นรถดัมนะครับเป็นลากหางสองเพลาเป็นหางสั้นนะครับเป็น หางสั้นนะ เดี๋ยวพาดูด้านท้าย พวกนี้ก็จะใช้เป็น อ่าสแตนเลสเหรอ ดูด้านท้ายหน่อย ด้านท้ายก็จะประมาณนี้โหถ้ามีบังฝุ่นแผ่นใหญ่ๆนี่จะสวยมากเลยนะ อ่าแกเอาข้าวโพดนะครับมาจากกำแพงเพชรนะครับ มุ่งหน้าไป ลงที่ลพบุรีแกว่าอย่างนั้นนะนะเมื่อกี้ได้สอบถามแกไปแล้วกระทะเนี่ยชุบหมดเลยนะ เงาวิ่งวิ่งเลย เงาวิ่งวิ่งเลย คัสซีเงาแวบเลยนะครับ ตัวนี้ราวกันข้างราวกันข้างก็จะเป็น นี่เป็นเงาเหมือนกัน นะโอ้บังฝุ่นตัวหัวลากเลยแกจอดโทนเอียงเป็นกระทะกระทะเป็นกระทะชุบหางแบบยกดำได้นะครับ ไม่ได้เป็นสายไฮดรอลิก ท่านเพื่อนสงสัยสายเยอะแยะเนี่ยพวกนี้เป็นสายไฮดรอลิก เดี๋ยวดูด้านหน้าอีกรอบหนึ่ง นะตุ มันไม่ติดป่ะเนี่ย
ติดติดถ้าลงที่ตามมึงไม่บ่อนก็ติด
อ๋อ
ดันตรงเลย
ถ้าอยู่ทรงเนี่ยติดแน่นอนใช่ไหม
อ่าติด
ถ้าเลี้ยว
เนี่ยเดี๋ยวติด
แต่ถ้าอยู่เสมอเสมอไม่ติดใช่ไหม
ไม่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 ติด
เขาไม่เขาไม่ขยับขึ้นหน่อย
มัน
หรือมันขยับไม่ได้
วิ่งทางเรียบอย่างเดียวไม่ต้องเรียบกระทางทางมันโยกกันโดนเนี่ยเดี๋ยวตรงเลย
<laughs> เนี่ยแค่เลี้ยวตรงนี้ก็ติดแล้วเนี่ย
อ่าติดแล้วนะ
ไปลงไม้นิดนึงก็เรียบร้อยแล้ว
พอที่
อ่าเป็นรถลงสีปอบุญ อะไรนะ บุญทรักษานะครับ น่าจะไปเลยใช่ไหมโอเคน่าจะไปเลยใช่ไหมนับไปเลยก็ได้เดี๋ยวผมจะถ่ายตอนน้าวิ่งออกไป ก็ stop ก่อน อ่าต่อนะครับเมื่อกี้คุยกับน้าแกนิดนึงน้าแกเตรียมอ่าที่จะไป ส่งของแล้วนะครับก็บอกว่าให้น้าแกไปได้เลยตัวนี้ก็จะมีครอบครอบกระจกเลสนะครับเป็นครอบครอบกระจกขากระจกเป็นขากระจกชุบนะ ขากระจกชุบแล้วก็มี อ่าครอบเป็นไอเงาเงาอ่ะนะปัดเงาน้าแกก็ อ่าค่อนข้างมีอายุแล้วก็ยังก็ซิ่งอยู่ถือว่าโอเคแล้วมีชายล่างตัวเนี้ย ชายล่างชายล่างเขาทำเป็นแบบไหนวะเนี่ยฮะอ๋อเป็นแผ่นตีปิดนะครับเป็นชายล่างเป็นแผ่นตีปิด นะ แล้วก็ตัวตรงไฟหน้าเขาก็จะออกแบบมาให้มันแบบ อ่า กันกันกันโดนในโน่นโดนในนี่ได้ได้นะครับเดี๋ยวน้าแกจะไปแล้ว เราถ่ายแกออกไปสักหน่อย อ่านะครับขอบคุณน้านะที่ที่ให้ถ่ายต้องเรียกน้าเนาะเพราะว่าแกอายุ ค่อนข้างมากแล้ว ถ้าใครชอบคลิปนี้นะก็ฝากขอคนละหนึ่งไลค์ก็แล้วกันนะครับสำหรับอ่าคลิป เรื่องดีๆโอ้จิก้า โอ้ จิก้าเนี่ยตัวนี้เป็นวิกเตอร์อีกรอบหนึ่งนะเป็นวิกเตอร์นะห้าร้อยเครื่องสามสี่ ขอบคุณครับนะเมื่อกี้ก็ยกมือไหว้ขอบคุณแกไปแล้วนะเป็นกระทะชุบหมดเลย นะ โอ้สวยสวยสวยนะครับ สวยมากๆ ไปแล้วนะ บ้านท้ายอย่างสวยเลย เจอกันคลิปหน้าสุริยาบรรทุกสวัสดีครับ อ่าดูทรงอีกหน่อย แหมทรงนี้มันได้เว้ย ทรงมันได้ทรงมันได้อย่างสวยอ่ะ เฮ้ย สวยจริงๆสวยจริงๆสวยไม่บรรยะบรรยัง
ตอบแทนข่อยแน่นาบอกคือแม่ก็อย่าสิวิ่งหลายเล่นบทหรือบ่สบายแบตเสื่อมหรือ Wi-Fi มีปัญหา คืออ้ายบ่รอคือจังณเดชน์คือปฏิเสธ